สวัสดีครับกลับมาพบกับฮอนอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรายังอยู่กับเจ้า iPad mini 6 เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าใครดูคลิปที่ฮอนแกะกล่อง iPad mini 6 ไปแล้วเนาะจุดประสงค์ของการซื้อ iPad mini 6 ของฮอนเนี่ยนั่นก็คือการซื้อมาเล่นเกม เพราะงั้นวันนี้เดี๋ยวฮอนจะมา test การเล่นเกมแต่ละเกมที่ฮอนเล่นนะครับรวมถึงเกมต่างๆ หรืออื่นๆที่ฮอนพอจะนึกออกเนาะว่ามันเล่นเกมโอเคไหมแล้วก็ตอบโจทย์ในการเล่นเกมของฮอนหรือเปล่านั้นนะครับสำหรับปัญหา Jelly Scroll ที่ฮอนเคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้าก็ได้มีการไปลองเล่นเครื่องที่หน้าช็อปเรียบร้อยแล้วเนาะก็พบว่าเจอปัญหานี้เช่นกันนะครับเพราะงั้นคิดว่า iPad mini 6 ทุกเครื่องเนี่ยน่าจะมาพร้อมกับปัญหา Jelly Scroll ครับผมแต่ถามว่ามันกระทบการใช้งานในภาพรวมของฮอนไหมสำหรับฮอนนะครับก็ต้องบอกว่ามันแทบไม่กระทบกับฮอนเลยเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วฮอนเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยมากกว่าก็เลยแบบรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยมันไม่ค่อยกระทบกับฮอนสักเท่าไหร่ครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่ม
Okay.
test การเล่นเกมเลยดีกว่าครับมาเริ่มกันเลยนะครับ โดยที่ฮอนจะมีเกมมา test ทั้งหมด 11 เกมนะครับ โดยที่แถวข้างบนเนี่ยจะเป็นเกมที่ฮอนเล่นอยู่แล้วเนาะ ส่วนแถวล่างเนี่ยจะมีแค่เกม Subway Surf นะที่ฮอนเคยเล่น ส่วนอีก 4 เกมที่เหลือเนี่ยฮอนไม่เคยเล่นเลยนะครับ แต่ว่าจะลองมาเปิดให้ดูว่ากราฟิกในเกมเป็นยังไง แล้วอาจจะมีลองเล่นนิดหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะว่า 4 เกมนี้ฮอนไม่เคยเล่นนะครับ มาเริ่มกันที่เกมยอดฮิตของคนไทยตอนนี้เนาะ
Okay.
นั่นก็คือเกม ROV นะครับ การตั้งค่าใด ๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าสามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับผม ส่วนความละเอียดหรือว่าภาพ HD เนี่ยก็สามารถเปิดได้สูงมาก ส่วนการแสดงผลก็ปรับได้เป็นสูงมากเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองเข้าเกมก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้าง อ๋อฮอนลืมบอกไปนะครับว่าณตอนที่เราเริ่ม test เนี่ยแบตเตอรี่เราทั้งหมด 100%นะครับ แล้วก็เราเริ่ม test ตอนที่ประมาณ 1 ทุ่ม 50 อะไรประมาณเนี่ยครับ เราก็จะมาลองดูด้วยว่าการเล่นเกมเนี่ยมันใช้แบตไปเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มเล่น 1 เกมกันนะครับ คือต้องบอกว่าปกติอะครับฮอนเล่นเกม ROV เป็นประจำเนาะก็ต้องบอกว่ามันลื่นมากๆเลยนะครับผมคือ frame rate เนี่ยเปิดไว้ 60 มันแทบจะไม่ตกเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นมาตรฐานของ iPhone อยู่แล้วเนาะที่เล่นเกม ROV ค่อนข้างลื่นนะครับ เย้ ได้ MVP ด้วยนะครับ ก็เกมแรกเกม ROV เนาะจบไปแล้วนะครับ ใช้เวลาเล่นไปประมาณ 19 นาที 57 วิเนาะก็ประมาณ 20 นาทีนะครับ เล่นไป 20 นาทีนะครับ แบตลดไปประมาณ 5% เนาะก็ถือว่าแบตค่อนข้างโอเคอยู่นะครับเนาะต่อไปเกมที่ 2 ดีกว่าเกม Cookie Run เกมนี้อาจจะไม่ได้ต้องการกราฟิกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นเกมที่ฮอนแบบเล่นอยู่เนาะก็เลยแบบมาลองเล่นให้ดูนะครับ คือปกติเกมนี้ฮอนจะเล่นแค่ในมือถือนะครับ เพราะว่าใน iPad มันแบบจอกว้างเกินมันแบบมันกดกระโดดหรือว่ากดสไลด์อะไรเงี้ยค่อนข้างยาก แต่ว่าพอเป็น iPad mini อะครับ ต้องบอกว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะ มันคือมือเรามันสามารถไปทั่วถึงได้มากกว่าใน iPad Pro อะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นวิ่งสักหนึ่งรอบเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Cookie Run เนาะสำหรับเกมถัดไปนะครับก็เป็นเกม Homescapes เนาะซึ่งเกมเนี้ยฮอนจะเอาไว้เล่นคลายเครียด ก็เกมเนี้ยฮอนไม่ได้เล่นบ่อยเนาะปกติก็จะแบบเล่นแล้วก็ค้างไว้หลาย ๆ วันเพื่อให้แบบเวลาเรากลับเข้ามาเล่นอีกที มันจะได้แบบหัวใจเนี่ยแบบ 5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ ก็จริง ๆ แล้วคือต้องบอกว่า iPhone แทบทุกรุ่นนะครับคือมันเล่นเกมนี้ได้อยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าที่ยกเกมนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราอยากอวดบ้านครับผมเพราะว่าเราไม่มีเพื่อนคนไหนเล่นเกมนี้เลย นี่บ้านเราบ้านเรานะครับ อวดบ้านอวดเข้าไป ส่วนหน้าบ้านเป็นแบบท้องทะเล ท้องทะเลครัวเป็นแบบอะไรไม่รู้ แล้วแต่อีเวนท์ที่แบบมีจัดมาอะไรเงี้ยครับ ก็ คือเกมเนี้ย อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ แค่เข้ามาอวดบ้านเฉยๆเนาะก็ ต่อไปเราไปเกมถัดไปเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือเกม Pokemon UNITE นะครับ ก็เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี้นะครับผม ส่วนตัวฮอนแล้วได้เคยลองเล่นแล้วนะแล้วรู้สึกว่าฮอนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะคือมันตัวโปเกมอนนะครับมันยังน้อยอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูนะครับ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเล่นกับบอทนะครับ เพราะว่าฮอนไม่ได้ล็อกอินไว้อะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบ account ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยเนาะแต่ถามว่าตัวการ์ตูนน่ารักไหมเกมนี้ก็ต้องบอกว่าน่ารักนะครับ เราลืมดูเลยเนาะว่ามันปรับอะไรได้บ้างก็ frame rate นะครับ ก็มี low medium แล้วก็ high เนาะซึ่งมันก็ปรับมาให้เป็น high อยู่แล้ว แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย หมดเวลาแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยเนาะสำหรับเกม Pokemon UNITE ตอนนี้เราลองไปแล้วทั้งหมด 4 เกมนะครับ แบบเล่นจริงจัง 3 เกมเนาะแล้วก็เปิดดูเฉยๆ 1 เกมนะครับ ก็ตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ 86% เราไปเกมที่ 5 เลยนะครับ นั่นก็คือ Marvel Super War เนาะ
Face my will! An enemy turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated.
เราจะจัดการกับฟีนิกซ์นะครับ
An enemy hero has been defeated. Chaos Open! Double KO.
เย่ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเกม Marvel เนาะ ก่อนเล่น แบตอยู่ที่ 86% นะครับพอเล่นเสร็จน่าจะประมาณ ใช้เวลาเล่นไปประมาณ 10 นาทีนะครับแบตลดไปทั้งหมด 6% เลย ต่อไปเป็นเกม Cookie Run Kingdom นะครับก็เกมนี้ตอนช่วงที่เกมออกใหม่ๆอะครับฮอนก็ได้เล่นเนาะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าเกลือมากนะครับเกมนี้
자극하면 숨어도 소용없어. 도망쳐보시죠. 무럭무럭 자라라. 이걸로 끝이다. 도망쳐보시죠. 숨어도 소용없어. 이걸로 끝이다. 자극하면 무럭무럭 자라라. 도망쳐보시죠. 이걸로 끝이다. 숨어도 소용없어. 자극하면 도망쳐보시죠. 무럭무럭 자라라. 이걸로 끝이다. 숨어도 소용없어.
ก็ จากที่เล่นมาครับยังไม่เห็นจังหวะกระตุกเลยก็ถือว่าผ่านฉลุยนะครับสำหรับเกมนี้ต่อไปจะเป็นเกมที่ฮอนไม่เคยเล่นแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราอยู่ที่ 78% นะครับเล่นมาแล้วประมาณเมื่อกี้เราเริ่มตอนประมาณ ทุ่ม 50 เนาะตอนนี้ก็ สองทุ่ม 59 แล้วก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ มาเริ่มที่ Subway Surf นะครับเกมนี้มีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์คลิป Jelly Scroll เหมือนกันนะครับว่าเล่นเกมนี้แล้วเจอปัญหา Jelly Scroll ไหมก็ต้องบอกว่าไม่เจอนะครับเกมนี้คือเล่นได้ชิวๆเลย ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นไหลนะครับสำหรับเกมนี้เนาะต่อไปเป็นเกม KartRider Rush นะครับผมเกมนี้ฮอนไม่เคยเล่นเลยนะครับบอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่เคยเล่นเลยจริงๆเดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะว่ามันสามารถตั้งค่ายังไงได้บ้างก็กราฟิกสามารถเปิดได้สูงนะครับตั้งค่า frame rate ก็สูงภาพ HD ก็เดี๋ยวเปิดภาพ HD ด้วยเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นสักเกมเนาะ โหมดคลาสสิกละกันต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ฮอนไม่เคยเล่นแล้วก็เล่นไม่เป็นด้วยนะครับเพราะงั้นมันก็อาจจะแบบเดือดดาๆนิดนึงเนาะ โอ้ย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  ในที่2นะครับผมก็ เล่นแบบงงๆเนาะ ก็ ถือว่าเล่นได้ลื่นไหลนะครับสำหรับเกมนี้เนาะถัดไปจะเป็นเกมที่ใช้กราฟิกค่อนข้างสูงนะครับ นั่นก็คือเกม Genshin เนาะก็ต้องบอกว่าเกมนี้ฮอนก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตั้งค่ากันนะคะว่ามันสามารถเปิดกราฟิกได้เท่าไหร่กันบ้าง การแสดงผลคุณภาพกราฟิกนะครับก็ปรับได้เป็นสูงสุดเนาะ ทำให้อุปกรณ์ร้อนจัดและแบตเตอรี่ลดเร็วไม่สนใจนะครับความละเอียดการ render สูง คุณภาพของเงาสูง Visual Effect สูงสุดนะครับคุณภาพเอฟเฟกต์สูงรายละเอียดฉากสูงสุดเนาะ FPS ก็คือ frame rate 60 ไปเลย อันนี้อะไรคืออะไรสูงมาก เปิดให้หมดเปิดให้หมดสูง นี่ก็คือแบบสูงมากสูงสุดแล้วเป็นยังไง ถามว่าภาพสวยขึ้นไหม ก็ต้องบอกว่ามันลื่นไหลมากเลยนะครับผม
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
What exactly is it you need to finish doing first?
It's simple. You'll understand in a bit.
A hilichurl!
Quick! These monsters have been getting too close to the city. Yeah! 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 Windblade! Yeah! Yeah!
ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นไหลมากเลยนะครับสำหรับเกม Genshin เนาะตอนนี้ฮอนเล่นอยู่ในห้องแอร์เปิดกราฟิกสูงสุดหมดเลยก็รู้สึกว่าอุ่นๆบริเวณข้างหลังเครื่องนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใครเล่นในสถานที่ที่ไม่มีแอร์ฮอนคิดว่าน่าจะร้อนกว่านี้มากๆเลยครับผม ต่อไปเรามาลองเล่น PUBG Mobile กันนะครับก็เกมนี้ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับจริงๆก็เคยเล่นตอนที่เกมเข้ามาใหม่ๆครั้งเดียวแล้วก็ไม่เล่นอีกเลยก็มาดูกันนะครับว่ามันสามารถตั้งค่ากราฟิกอะไรยังไงได้บ้างเนาะ ปึ๊บกราฟิกนะครับก็เปิดได้ UHD เลยนะครับซึ่งก็ยังไม่เปิดเนาะก็จะมากสุดตรงที่ Ultra HD นะครับก็เดี๋ยวขอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมโหมด Frame Rate Ultra นะครับรูปแบบหน้าจอ Movie ได้ไหม ปรับความละเอียดภาพ 4x ไปเลย เรียบร้อยแล้วปุ๊บ โอเค โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม PUBG Mobile เนาะก็ต้องบอกว่าเล่นไม่เป็นเลยนะครับเกมนี้ และสุดท้ายนะครับเกม Free Fire เนาะเกมนี้ก็ขออนุญาตไม่เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่าเล่นไม่เป็น จะมาดูแค่ว่าเกมนี้เปิดกราฟิกได้ยังไงบ้างนะครับ กราฟิก Display ก็ กราฟิกสามารถเปิดได้เป็น Smooth Standard แล้วก็ Ultra นะครับ High Res ก็ High ได้เนาะ Shadow เปิดปิดฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ ก็สามารถเปิด High ได้หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทดลองเล่นเกมเนาะก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ test การเล่นเกมของฮอนเนาะก็ต้องบอกว่าเกมส่วนใหญ่ที่ฮอนเล่นอยู่แล้วก็เกมอื่นๆที่ฮอนมาลองเล่นเนี่ย iPad mini 6 ผ่านฉลุยทุกเกมเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเนาะเพราะว่ามันใช้ชิป A15 Bionic ซึ่งเป็นชิปล่าสุดที่ใช้ใน iPhone 13 ด้วยครับผมแต่ว่าก็จะติดอยู่นิดนึงนะครับ นั่นก็คือเกมมันไม่เต็มจอครับผมอาจจะด้วยอัตราส่วนหน้าจอของ iPad mini 6 เนี่ยมันยาวกว่า iPad รุ่นอื่นๆนะครับเลยทำให้การแสดงผลของเกมเนี่ยไม่เต็มจอเนาะซึ่งฮอนก็คิดว่าอาจจะต้องรอทางเกมหรือว่าทาง Apple เนี่ยออกอัปเดตออกมาเพื่อสิ่งนี้นะครับผมถามว่า
Okay.
iPad mini 6 ตอบโจทย์ในการเล่นเกมของฮอนไหมนะครับก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์ที่สุดเลยเนาะใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อ iPad mini 6 มาเล่นเกมดีไหมฮอนก็ต้องบอกว่าซื้อได้เลยครับผมแต่ถ้าใครยังติดปัญหาเรื่อง Jelly Scroll อยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพรวมในการใช้งานนะครับผมมันไม่ได้กระทบกับเราขนาดนั้นเนาะอย่างฮอนเนี่ยใช้งานในการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงเป็นส่วนใหญ่นะครับเล่นโซเชียลมีเดียบ้างก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กระทบกับเราขนาดนั้น เพราะว่าปกติแล้วเวลาเลื่อนหน้าจอครับเราจะใช้วิธีการเลื่อนหน้าจอขึ้นเรื่อยๆเนาะเพื่อดูฟีดใน Facebook หรือว่า Twitter เองอะไรเงี้ยพอมันไม่ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะครับเอฟเฟกต์ Jelly Scroll เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะงั้นสำหรับฮอนแล้วอะครับฮอนรู้สึกว่า มันไม่ได้กระทบการใช้งานอะไรของฮอนเลย เพราะงั้น iPad mini 6 เครื่องนี้ก็จะยังคงอยู่กับฮอนนะครับ ก็จะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องคืนเครื่องใดๆกับทาง Apple เนาะ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอย้ำอีกทีเนาะสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีไหมแล้วก็ Effect Jelly Scroll เนี่ยจะส่งผลต่อเรามากน้อยแค่ไหนเนี่ยฮอนแนะนำให้ลองไปเล่นที่หน้าช็อปก่อนตัดสินใจนะครับว่าเราชอบหรือไม่ชอบ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเพียงความเห็นของฮอนเพียงด้านเดียวเนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะต้องตัดสินใจแล้วก็ต้องจ่ายเงินเนี่ยก็คือคุณเองครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ฮอนด้วยนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วเนี่ยก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ฮอนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย